โรงพยาบาลรามคำแหงนะคะเห็นถึงความสำคัญของช่วงเวลาที่พิเศษที่สุดช่วงเวลาหนึ่งของคุณแม่ทุกๆท่านนะคะที่เริ่มตั้งครรภ์แล้วพร้อมที่กำลังจะมีลูกน้อยเราจึงตั้งใจจัดการอบรมครรภ์คุณภาพ Healthy Moms and Baby ขึ้นมานะคะ
การอบรมครรภ์คุณภาพของโรงพยาบาลรามคำแหงนะครับทางโรงพยาบาลเนี่ยให้ความสำคัญนะฮะทางโรงพยาบาลจัดการอบรมเนี่ยมาอย่างต่อเนื่องนะครับปีหนึ่งอย่างน้อยก็ประมาณ4ครั้งทีนี้ถามว่าประโยชน์ที่จะได้อะไรนะฮะที่คุณพ่อคุณแม่จะได้ไปผมคิดว่าตรงเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยคือก็อยากจะให้น้องเนี่ยคลอดออกมาแบบอย่างดีใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วในกระบวนการที่จะคลอดออกมาได้อย่างเรียกว่าดีนะให้ปัญหาเกิดน้อยที่สุดเนี่ยมันไม่ใช่แค่เราตั้งใจแค่ว่าเรานึกนะฮะแต่มันต้องมีการตระเตรียมเนาะทั้งร่างกายจิตใจซึ่งตรงนี้บางทีมันอาจจะอยู่นอกเหนือจากการที่เราจะสืบค้นได้นะฮะมันข้อมูลเหล่านี้จำเป็นที่ต้องได้รับคำแนะนำ
เป็นคนไข้ของโรงพยาบาลรามมาตั้งนานมากแล้วอะค่ะ ส่วนการคลอดน้องเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีความแบบไว้วางใจและเชื่อใจอะค่ะ มันจะทำให้เราสบายใจ แล้วก็ทำให้สุขภาพเราดีไม่มีอะไรต้องกังวลค่ะ
สำหรับกิจกรรมที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะทุกๆท่านที่เข้าร่วมอบรมก็จะได้พบกับ แพทย์เฉพาะทางนะคะทางด้านต่างๆทั้งสูตินรีแพทย์กุมารแพทย์เด็กแรกเกิดกุมารแพทย์ที่เชี่ยวชาญทางด้านต่างๆรวมถึงนักกำหนดอาหารและนักกายภาพส่วนกิจกรรมนอกเหนือจากหัวข้อการเสวนาเรายังมีการออกบูธต่างๆนะคะเพื่อให้ความรู้กับคุณแม่ด้วยรวมถึงมีแพ็กเกจต่างๆที่น่าสนใจนะคะอีกมากมายหลายอย่างที่ทางโรงพยาบาลรามคำแหงตั้งใจที่จะมอบให้ทุกท่านค่ะ
ขอฝากการอบรมทุกๆ ครั้งนะคะ ที่โรงพยาบาลรามคำแหงได้จัดเอาไว้นะคะ ฝากให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ มาติดตามอย่างสม่ำเสมอ ถ้ามีข้อมูลตรงไหนที่มีการอัปเดต หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงเนี่ยทางโรงพยาบาลรามคำแหงก็จะนำไปพัฒนาปรับปรุง เพื่อให้ทันยุคทันสมัยสำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ เพื่อให้คุณแม่มีสุขภาพที่แข็งแรง และมีบุตรที่แข็งแรงต่อไปค่ะ